สวยงาม ล้ำค่ามากด้วยพุทธคุณของดีรุ่นศิษย์มีครูปีพ.ศ. 2565 หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามย้อนยุค สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะให้กับพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านนะหลังจากที่วัดโฆสิตารามได้เปิดจำหน่ายวัตถุมงคลเป็นวันแรกออกมานะทางเรานะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะก็ได้นะทำนะครับนะคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัตถุมงคลปีพ.ศ. 2565 ว่ามีเปิดจำหน่ายอะไรบ้างที่วัดราคาเท่าไหร่แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายในวันนั้นว่าไม้แกะใหญ่ไม้แกะเล็กคืออะไรเป็นแบบไหนเป็นยังไงหลายๆคนตอนนี้อาจจะมีไว้ในครอบครองบูชาหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่พี่ๆน้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะวันนี้ผมเลยจะพาพี่ๆน้องๆทุกๆท่านมาดูนะครับนะว่าไม้แกะของวัดโฆสิตารามเนี่ยที่เขาเขียนไว้ในใบรายการที่เราสงสัยอยู่เนี่ยเป็นรูปลักษณะอะไรยังไงแบบไหนพอดีว่าผมโชคดีนะครับนะมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะแบ่งไม้แกะนะไซส์ใหญ่นะครับนะมาให้กับผม1บานนะผมก็เลยอยากจะมาให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับนะพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนี่นะเป็นแบบนี้ ไม้แกะนะครับนะหลวงพ่อกวยชุตินทโลขนาดใหญ่นะปีพ.ศ. 2565 นะครับนะลักษณะโดยรวมนะก็คล้ายๆกับกรอบรูปนะครับนะเขาจะแกะนะเป็นให้เหมือนอารมณ์ประมาณว่ากรอบรูปเลยนะครับนะแล้วก็มีนะรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลนั่งตั่งอยู่ตรงกลางเลยนะครับนะแล้วก็ตรงฐานตั่งเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะล่างลงมาสุดเลยก็จะเขียนว่าวัดโฆสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะข้างบนนะครับนะตรงด้านข้างทั้งสองฝั่งก็จะเป็นยันคู่นะลักษณะเหมือนกับรูปยันคู่หลวงพ่อกวยชุตินทโลเลยเป็นยันตัวเดียวกันนะนำมาใส่ทั้งสองข้างนะครับนะเราพลิกมาด้านหลังแบบนี้โอ้โหสวยงามนะครับนะด้านหลังนี่นะมองลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีปีพ.ศ.ในการจัดสร้างเขียนเอาไว้ว่า2565นะครับนะแล้วก็ยังมีขานี่นะเป็นขาตั้งนะให้เราเอาไว้ไปตั้งไว้บูชาได้เลยนะตัวนี้ยังเป็นซีนเดิมของวัดอยู่นะเนี่ยนะจะมีซีนเดิมนะของวัดอยู่นะอันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะพี่ๆนะผมเพราะผมมีแค่บานเดียวนะอยากจะเก็บรักษาเอาไว้นะเพราะว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้จำนวนการสร้างน้อยมากไม้แกะขนาดใหญ่จำนวนการสร้าง200บานไม้แกะขนาดเล็กจำนวนการสร้าง200บานอย่างละ200รวมแล้วเป็น400เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากไม้นี้นะแกะมาจากไม้สักนะครับนะไม้สักนะเห็นไหมสวยงามเป็นอย่างมากแล้วแต่ละภาพสีอาจจะไม่เหมือนกันโทนสีอาจจะแตกต่างกันด้วยลักษณะของไม้ นะครับนะที่เขามีความเป็นธรรมชาติของเขานะอย่างของผมเนี่ยที่ได้มาเป็น two-tone เลยนะเอามาผมก็เรียกแบบโอ้โหนี่อันนี้ผมเรียกแบบ two-tone เลยเพราะว่าเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมนะครึ่งหนึ่งนะจะเป็นสีสว่างๆครึ่งหนึ่งก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับนะสวยงามเป็นอย่างมากสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ย อยากได้นะครับนะนะมีรูปภาพบูชาหลวงพ่อเยอะแล้วนะครับนะอยากจะได้เป็นไม้นะครับนะก็ลองไปหาเช่าบูชากันนะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ทำมาได้สวยงามเป็นอย่างมากนะบอกเลยว่าสวยงามทรงคุณค่าและล้ำค่าเป็นอย่างมากและที่สำคัญนะผมบอกเลยนะว่าปกติแล้วนะครับนะวัตถุมงคลวัดโฆสิตารามที่ทำออกมาอย่างแรกที่จะหมดเลยนะครับนะจะหมดก่อนเพื่อนจะหมดก่อนเลยจะหมดก่อนใครเลยนั่นก็คือเหรียญกระไหลทองนะครับนะแต่ปีนี้มีสอดแทรกเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือไม้แกะทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่หมดไปด้วยความรวดเร็วนะครับนะภายใน 1-2 วันที่วัดเปิดจำหน่ายวัตถุมงคลมานะครับนะหมดด้วยความรวดเร็วมากนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องร้องว้าวอ่ะตัวผมเห็นผมยัง นะว้าวมากนะสวยงามเป็นอย่างมากนะทำออกมาได้สวยงามและละเอียดมากวัตถุมงคลปีพ.ศ. 2565นะผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ทำออกมาได้สวยงามทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเหรียญโล่นะครับนะหลังหนุมานหรือหลังกระไหลทองนะครับนะหลัง <laughs> ไม่ใช่หลังกระไหลทองจะบ้าแล้วพูดผิดนะเหรียญโล่นะหลังหนุมานแล้วก็หลังยันนะเนื้อกระไหลทองเหรียญโล่เนื้ออัลปาก้านะก็ทำออกมาสวยนะบอกเลยว่าวัตถุมงคลปีพ.ศ. 2565เนี่ยโอ้โหนะขอชื่นชมเลยเรื่องความสวยสวยงามเป็นอย่างมากเหมือนที่ผมบอกไปเลยว่าสวยงามและทรงคุณค่ามากด้วยพุทธคุณนะครับนะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะที่กำลังเฮ้ยดูคลิปนี้แล้วโอ้โหอยากจะเดินทางไปวัดโฆสิตารามเลยก็เลยอยากจะถามว่าที่วัดโฆสิตารามยังมีวัตถุมงคลให้เช่าอีกหรือเปล่านะบอกเลยว่าตอนนี้วัตถุมงคลที่วัดโฆสิตารามยังมีให้กับทุกๆคนได้ไปบูชาที่วัดได้เลยนะครับนะเผื่อใครมีโอกาสนะหรือกำลังวางโปรแกรมอยู่แล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยที่วัดมีหรือเปล่าเราไปจะแป๊กหรือเปล่าจะมีวัตถุมงคลให้เราได้เช่าบูชาไหมตอบเลยว่ามีครับพี่ๆนะมาเอาเบื้องต้นไปก่อนเลยและกันนะหนึ่งก็คือรูปขนาดห้อยคอนะตอนนี้ยังมีครบเลยทั้ง5แบบนะครับนะที่วัดโฆสิตารามนะรูปขนาดห้อยคอนะรูปขนาดบูชานะไซส์ 5x7 นะแล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับนะแบบใส่กรอบแบบเนี้ยนะแล้วก็มีผ้ายันอีกนะผ้ายันก็มีให้เราเช่าบูชานะครับนะยังมีหลากหลายวัตถุมงคลนะครับนะเหรียญโล่เนื้ออัปปาก้านะครับนะมามีหลากหลายวัตถุมงคลนะรับรองเลยว่าพี่ๆน้องๆถ้าเดินทางไปที่วัดโฆสิตารามยังมีวัตถุมงคลให้พี่ๆทุกๆท่านได้ไปเช่าหาได้ไปร่วมทำบุญกับวัดโฆสิตารามอย่างแน่นอนนะครับนะใครมีโอกาสก็ลองเดินทางไปดูแล้วกันแต่ตอนนี้คือของที่หมดหลักๆแน่ๆเลยนะก็คือ1แหละไม้นะไม้แกะ2แหละก็คือเหรียญกระไหลทองเนี่ยอันนี้คือของหลักๆเนี่ยหมดไปแล้วเหมือนที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าของหลักๆเนี่ยก็คือจะมีกระไหลทององค์บูชามีดนะครับนะคือล่าสุดมาเนี่ยผมไปวัดโฆสิตารามมา ในช่วงปลายเดือนเมษานะผมไปวัดโฆสิตารามมาเนี่ยนะวันนั้นที่ผมจะกลับนะก็เห็นเขาบอกว่าองค์บูชาเหลือไม่มากนะเหลืออีกประมาณ 2-3 องค์สุดท้ายนี่ผมก็กลับมาได้ประมาณสักเกือบ1สัปดาห์ได้แล้วนะครับนะคิดว่าตอนนี้องค์บูชานะไซส์ขนาดบูชาหน้าตัก5นิ้วอ่ะน่าจะหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ก็คงยังจะมี หลายๆรูปแบบให้เราได้ไปเช่าบูชานะครับนะลองไปดูที่วัดนะมีให้เราเช่าบูชาอย่างแน่นอนนะครับนะวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะที่จะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูไปพร้อมๆกันนั่นก็คือไม้แกะนะครับนะไซส์ขนาดใหญ่นะอันนี้คือไซส์ขนาดใหญ่นะที่ผมนำมาให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูแล้วเขาจะมีไซส์ขนาดเล็กด้วยนะครับนะมีแค่2ไซส์เท่านั้นถ้าได้ขนาดเล็กมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูจะเป็นประสบการณ์หรือแนะนำวัตถุมงคลก็รอติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ